ข้อแตกต่างระหว่างการเป็นคนเสแสร้ง กับ การเป็นคนคิดบวกแตกต่างกันอย่างไร การเป็นคนเสแสร้งหมายถึง เราพยายามทำตัวที่จะปิดบังตนเองไม่ให้ใครรู้ว่าเราเป็นคนอ่อนแอหรือเราไปทำอย่างนั้นไม่ได้ แต่การคิดบวกคือการที่ เราพยายามคิดในสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุข ข้อแตกต่างกันอยู่นิดเดียวค่ะคือความสุขกับความทุกข์ อย่างเช่นหญิงสาวคนหนึ่งเธอจะชอบเสแสร้งชอบวางมาดให้ดีชอบให้คนอื่นเห็นว่าเธอเป็นคนเจ๋งเธอทำงานได้ดี เธอจะเสแสร้งประจำเธอรับไม่ได้ที่คนอื่นจะมารู้ว่าเธอไม่ได้เป็นอย่างที่คิด อย่างเช่นในการทำงานเธอก็จะพยายามวางฟอร์มให้ว่าเธอเป็นคนที่รู้จริงเธอเก่ง เธอสามารถที่มีความคิดสร้างสรรค์เธอทำอะไรก็ทำได้หมด เจ้านายสั่งให้ทำอะไรเธอสามารถทำให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนดได้อย่างดีเยี่ยม ผลลัพธ์เหรอคะเธอรู้สึกเครียดมากบางทีกดดันตัวเองมากๆจนเธอรู้สึกเธอไม่สบายเธอเครียดเธอปวดหัวเริ่มออกอาการเธอจะร้าวตามแขนขาทุกอย่างเหมือนกับร่างกายเรียกร้อง เพราะในการที่เธอทำต่างๆพยายามที่จะเสแสร้งในการพูดดีเช่นฉันทำได้ฉันนี่เจ๋งจังเลยแต่เธอไม่ได้มีความสุขตามที่เธอพูด คำพูดเหล่านี้เหมือนกับเป็นการพูดเชิงบวกแต่ว่า ในใจเธอเธอขัดแย้งเธอไม่ยอมรับในสิ่งที่เป็นอยู่เธอไม่ยอมรับว่าฉันทำได้ฉันเจ๋งไปเลย จึงทำให้เธอรู้สึกเธอทุกข์มาก เธอพยายามหาทางออกเพราะว่าเธอไม่ไหวแต่ละวันเธอไม่อยากจะตื่นและไปทำงานเลยเธอเบื่อมากๆการทำงานของเธอก็ด้อยลง เธอรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นภาระของเธอเธอไม่มีความสุขเลย เธอได้หันหน้าไปหา เพื่อนเพื่อนได้แนะนำเธอ ว่าสิ่งที่เธอทำมันผิด การเป็นคนคิดบวกกับการเสแสร้งมันต่างกัน ถ้าคิดบวกก็คือ ต้องเชื่อว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆเช่นถ้าเชื่อว่าฉันทำได้ฉันก็ทำได้และฉันก็ทำ ด้วยความสุข แต่ในขณะที่การเสแสร้งว่าฉันทำได้แต่พอทำแล้วตัวเองทุกข์อันนี้ไม่ใช่แล้ว มีหลายๆอย่างที่ได้คุยกันกับเพื่อนและทำให้เธอเก็ตเธอก็กลับมาเปลี่ยนพฤติกรรมเธอใหม่ เธอก็ค่อยเปลี่ยนทำใจเธอให้ยอมรับในสิ่งที่เธอพูดออกมาเช่นฉันทำได้ ฉันเจ๋งจริงๆ เธอเริ่มมีความสุขกับการไปทำงานเธอตื่นเช้าทุกวันที่เธอตื่นขึ้นมาและไปทำงานเธอมีความสุขมากและในระหว่างการทำงานเธอก็จะมีความสุขเธอจะคอยปลุกปลอบให้คำพูดเชิงบวกเพื่อทำให้เธอมีพลังในการทำงานการพูดในเชิงบวกจะปลดปล่อยพลังงานบวกออกมาทำให้เธอมีความสุขสนุกกับการทำงาน และประสิทธิภาพการทำงานก็จะดีในขณะที่การเสแสร้งเพราะใจตัวเองไม่เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นได้ จะปลดปล่อยพลังงานลบออกมา ทำให้ไม่มีความสุขได้เลือกเอานะคะว่าอยากจะมีความสุขหรืออยากมีความทุกข์ค่ะ